คลุย
ครุย
ครุยเอาพกติดตัวไว้
เนี่ย เอาติดตัวกลับบ้าน
เออ
เนี่ยกูเดินทางเนี่ยเสือมั่งช้างมั่งงูมั่งเพื่อมาเอาขลุ่ยเนี่ยอันเดียวอ่ะ เนี่ยนะ
เออนะ
เสี่ยงชีวิตมาเนี่ยนะ
อาจารย์
เฮ้ยแต่อาจจะเป็นของดีก็ได้
ของดีหุ้ยอันนี้อันนี้ดีอันนี้ซอ
ฉันคุยกับซอก็แสดงว่าเข้ากันได้
ได้
อ๋อรวมกันนะอาจารย์นะ เดี๋ยวอาจารย์ปกติเสียงซอต้องมาดังอยู่ตรงนี้
มันกังวานกังวานขึ้นไง
อ๋อมันอ๋อเสียงมันขึ้นมาตรงนี้
เออ
อันนี้ทำอะไรอาจารย์
เปล่าจะจะจะได้ดูไง
ไล่เสียงไหมอาจารย์ไล่อ๋อไล่เสียงเหรอโน้ตโน้ต อ๋อ
นี่เอาไปทำไมอาจารย์
ติดตัวไว้
สองอย่างเลยนะ
อ่า
โอ้โห นี่ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์นะเนี่ย
นี่ด้วยเอาไป
โอ้ อาจารย์ ฟังนะ
อ่า
กูจะทำอะไร
อาจารย์อันนี้มันยาหม้อเหรออาจารย์
จะเอาไปทำอะไร
เป็นยาสมุนไพรอาจารย์ต้มไว้
พ่อ
เวลาไม่มีเรี่ยวมีแรงเนี่ยดื่มกินเด็กเป็นโปลิโอเนี่ยเดินไม่ได้นะมากินสองเหยือก
เดินปอ
เดินป๋อเลยแล้วกินทุกวันสามเดือนเท่านั้นแหละ
เออ
วิ่งเลย
ก็เดินสบายแล้ว
เป็นนิ่ว เอาติดตัวไว้อืมนี่
โอ้ย
ฝากถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่เจ้าด้วย
อาจารย์พ่อก็อยู่ในวานฝากเข่งเปล่าไปโอ้อาวุธอาวุธอาวุธ
อาจารย์นั่นตุ๊กแกเลี้ยงไว้อะนะ
เอาไป
ไม่ผมเอาไปเพื่ออะไรอาจารย์นกเนี่ย
เอาไว้สื่อสารเอาไปเลี้ยงไว้ในเมืองเผื่อในเมืองขาดแคลนตุ๊กแก
แล้วผมเอาไปทำไมเยอะแยะอาจารย์นิดหน่อยก็พอแล้ว
มันจำเป็นใช่ไหมอาจารย์
เออนะ
ผมขอวิชาอย่างเดียวพอ
อ่าใส่เข่งไปใส่เข่งไป
โอ้ยไออาจารย์ ขออย่างสองอย่างพอแล้วเอาติดตัวไปแค่นั้นเอง
ไม่เอาเดี๋ยวเสร็จพ่อจะหาว่าอาจารย์นี่เป็นคนคิดนี เอาไปไปไปหมดละ
พอแล้วไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวผมหยิบเอง
เดี๋ยวผมช่วยขนอาจารย์
อย่าลืมอย่าลืม
นกนก
หรืออะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย อาจารย์เอาอันเดียว ไปฆ่าใครนักหนาล่ะ
โอ้ อาจารย์ไม่ยกอาสมไม่เข้าไปเลยอ่ะ ตัวแทนอาจารย์เหรอ
จะเอาองค์ไหน
ไม่เอา
อ่ะต่อไปเป็นวิชา เรียนเพลงดาบเพลงทวนฟันฟัน
ดาบใช่ไหมอาจารย์
ฟันข้าง ฟันข้าง ฟันล่าง เออฟันบน แทง
เดี๋ยว ถามเลยนะอาจารย์ กูมาเพื่อแค่นี้
เดี๋ยว
โอ้เสด็จพ่อเสด็จแม่ก็สอนได้ฟันบนฟันล่างฟันข้าง
ใช่ พกติดตัวไว้
โอ้ย
บอกว่าสุดท้ายแล้ว
หอบ
พระอบไม่ใช่อาจารย์
พระอบ
ผอพึ่งออ่างบอยไม้
พระอบ
หอบ
หอผอพึ่งออ่างใบไม้อ่านว่า
หอบถ้าผอพึ่งออ่างบอยไม้อ่านพระอบ
อืม
ฉะนั้นผอพึ่ง
แล้วนี่กูมาเรียนภาษาไทยหรือกูมาเรียนอะไรเนี่ย
หลายอย่าง
อ่า
ถ้าเรียกพระอบแสดงว่าถ้าผอพึ่งออ่างบอยไม้
หมอม้าต้องอ่านว่า
พระอม
เออไม่อ่านว่าผอมมีความรู้เยอะเลยวันนี้
เออ
และตัดสินใจลำลา
เอาก่อน
จำไว้ อย่าเปิดกลางทาง
และถ้าผมเปิดกลางทาง
รถชนตาย ถ้าจะเปิดเปิดข้างทาง
เอา
ได้
และเปิดในเมื่อมีเหตุจำเป็น
และถ้าไม่จำเป็น
อ๋อ
อย่าเปิด
ไป
กลับได้ไหม
กลับแล้ว
อ่านี่ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
อาจารย์ขอบคุณมาก
อันนี้เดี๋ยวผมเอาเอา
ไม่ได้เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาด้วย
เอาไปด้วยไปด้วยจันทร์โครบ
เดี๋ยวกลับมาเอา
เอาไปด้วยเดี๋ยวพ่อแม่มึงจะหากูใจดำ
สงสารอาจารย์ เพราะวันนี้
เออเนี่ยอาจารย์ไหว้อาจารย์ไหว้ครับ
เพื่อน เอาไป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 
มาอยู่อาจารย์ต้องสองสามปีมาเรียนวิชา
มาช่วยช่วยถือดาบช่วยถือดาบให้
และกราบลาพระ
วัน เดี๋ยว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  จะกลับแต่ละครั้งไม่มีติดไม้ติดมือไปแล้วเสียน้ำใจหมด
โอ้ยอาจารย์เล็กน้อยก็พอแล้ว
ไม่ได้เอาไปฝากเอาไปฝาก
อาจารย์เอาไว้เถอะนะ
ขอขอ
กูไม่เอา สิทธิ์ไม่เอาอาจารย์
ไม่ได้มันตะขิดตะขวงใจว่ะ
มาครึ่งป่าแล้ว
คนบ้านนอกอะมามันต้องอิ่มมันต้องมีของฝากไม่ได้ก็ไม่นอนไม่หลับ
ถึงน้ำใจแล้วแค่นี้น้ำตาจะไหลแล้วอาจารย์เอ้ย
บอกพ่อว่าคิดถึงนะ
เดี๋ยวจะบอกพ่อบอกแม่ฮะว่าอาจารย์ฝากของมาเยอะแยะเลย
ให้ทหารมาเอาแล้วกันกันนะนะ
ได้ได้อาจารย์
ไม่จำเป็นจะเปิดนะ
ได้
จำเป็นถึงเปิด
แม่ จำเป็นถึงเปิด ไอเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวให้ทหารมาเอาเชื่อ
เดี๋ยวทหารมากรมมาขนอาจารย์
น้ำใจจะงามๆเลยเนี่ย
เปิด
จันตะโคลบเอ้ยอาจารย์
กลับมาเอาของฝากเถอะ
เดี๋ยวให้ทหารมาเอา
เอ๊ะเปิดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
มันนอนไม่หลับปะเนี่ย
เอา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 
เอาละไม่เอาเดี๋ยวอาจารย์ตามอีก
เออ พอไหมเนี่ยจะกลับมาเอาอีก
พอแล้วฉันจะพาเธอเอ๊ะใครอยู่ข้างนอกไม่ดูสิ
เอาตื่นแล้วตื่นแล้ว
อ้าว
แต่อย่าลืมทันทีของฝากอะ
จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้ว
จะ อย่าดูดูแล้วดูแล้ว
อ่า
อย่าลืมนะจะออกไปดูสิให้รู้เป็นใคร มาส่งเสียงดังได้เราจะนอนนะ
ถูกต้อง
ไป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 
ไปลงนรกสัก
ตกใจ
ฆ่ามันให้ตายสิ้นซาก แต่อย่าลืมของฝาก
หาจังหวะมาลงสิ้นซากกันได้